เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวทุนจีนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ทำเรื่อง Power Transmission Line นะครับ แล้วก็ Solar Plant นะฮะ พอดีผมให้เขาส่งโปรไฟล์อัปเดตมาให้หน่อย ก็เลยเดี๋ยวลืมจะมารีวิวไว้หน่อย เดี๋ยว share screen ให้ดูนะครับ ก็ได้ส่งงานที่ลาวไปให้เขานะครับ แล้วก็ให้เขาส่งโปรไฟล์มาให้เราดูหน่อยนะโปรไฟล์อัปเดต จะได้มาอัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับ TBEA นะครับ ก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์จีน TBEA นะครับ ก็ทำเรื่อง Power Transmission ก็คือพวกสายส่ง เสาส่ง ระบบไฟฟ้า Transformation ระบบสายส่ง เครือข่ายไฟฟ้านะครับ Power Transmission Line Energy ก็พวกโซล่าพวก wind Solar พลังงาน solar farm นะครับ Wind Power Solar พลังงานจากลมนะครับ Energy นะครับ พลังงาน ก็มีบริษัทอยู่ Overseas นะครับ เขาก็ลงทุน Overseas ก็คือ ทั่วโลกถ้ามีโครงการไหนน่าสนใจเข้าไป Power Transmission Line and Transmission เกี่ยวกับระบบสายส่งไฟฟ้านะครับ Transportation Construction เขาก็ทำนะ Highway Bridge Financial Logistics
Nightmares creep while you and me repeat.
แต่เราเอางานเราดีกว่า เอางานเราที่เป็นเรื่องพลังงานดีกว่า เพราะว่ามันกว้างนะครับ
I'm waiting and always hesitating.
นะก็ listed ก็เป็นบริษัทที่ list ก็คือเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ใน stock ตลาดหลักทรัพย์ บริษัทนักลงทุนนะครับ
Set my heart afire.
ในจีน
Yeah.
มีสถาบันนะเขาเรียกว่ามีสถาบัน เป็นออฟฟิศเป็นสถาบัน นะก็มีออฟฟิศอยู่ หลายที่นะหลายที่หลายที่
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop
TBEA International Engineering Contracting Company อยู่ที่ปักกิ่งนะครับเบจิงปักกิ่ง
My bones crave your skin, temptation within, mistakes
สถาบัน Science Research and Development Base สถาบันพัฒนาวิจัยพัฒนานะครับเกี่ยวกับ อยู่ที่ซินเจียง
Suffocating. I'm waiting and always hesitating.
ก็มีบริษัทลูกเยอะแยะเลย แล้วก็มีสาขาอยู่ เยอะแยะเลยที่จีนนะครับ
Heart on fire.
ก็ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่นะใหญ่
Set my heart afire.
มี Overseas Base อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ เคีร์กิสถาน แล้วก็อินเดีย ต่างประเทศก็มี สาขา แล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วนะครับเป็นบริษัทนักลงทุนอยู่แล้ว stock code อะไรก็ว่าไป แล้วก็มีบริษัทลูก Energy Industry Finance บริษัทลูก ด้าน Transformer ด้าน เคเบิลโอ้ เยอะเลย เอาที่เกี่ยวกับเราดีกว่าก็เรื่องพลังงานแล้วกัน Solar นะครับ Solar กับ Transmission Line Ranking ก็ 500 ของการ Supply Machine in the World Top 500 ของบริษัทในจีน Top 100 ของ International EPC Brand Value ก็ประมาณ 50 billion โอ้โห ก็เยอะนะทุนหนานะ Brand Value 50 billion หยวนเนี่ย ทุนหนานะ ก็ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่นะ นี่ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เดี๋ยวเราไม่ เราข้ามไปเกี่ยวที่เกี่ยวกับงานดีกว่า งานเขาก็ เวอร์ไวอยู่แล้วนะครับ หลักๆนะครับเขาก็เป็น leader ใน field ของ power transmission นะครับ แล้วก็ transformation ก็คืองานด้านเกี่ยวกับระบบ สายส่งไฟฟ้านะครับ เสาส่งไฟฟ้านะฮะ หม้อแปลง ดูรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายนะ Certify ก็มีทั้งโรงงานนะ มีทั้ง reference นะครับ เกียร์ low voltage ก็ turnkey ได้ทั้งโครงการนะครับ ที่เป็น Power Grid Substation อะไรพวกนี้ Power Plant ก็ทำนะครับ Thermal Power 500 kV Power Transmission Line Project นะ Project Reference ก็เยอะอยู่ ที่ต่างประเทศนะครับ เคนยา เอธิโอเปีย อินเดีย เติร์กิสถานนะครับ นะงานค่อนข้าง overseas นะครับ โอเค มาเกี่ยวกับเราละเรื่อง Solar Solar นี้ก็ 100 เมก ปากีสถานนะครับ ปากีสถาน reference นะ100 เมกปากีสถาน ชิลีก็มีนะ ชิลี อ่ะก็ มี production line ด้วยนะครับ มีโรงงานผลิต นะ มีโรงงานผลิตด้วยนะครับ Production line Financial Logistics รถไฟก็ทำ โอเค เอาเฉพาะที่เกี่ยวกับเรานะครับ ก็จะเป็น field ในเรื่องของ Transmission Line นะครับ แล้วก็ Solar Plant นะครับ เราโฟกัสตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมีหลาย section เอา โฟกัสในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้น ใครมีงานนะครับที่เกี่ยวกับ Renewable Energy นะครับ Solar Plant แล้วก็พวก Transmission Line อะไรพวกนี้นะครับ ก็ส่งมาที่ www.thaiangelinvestor.com นะครับ เราก็จะมารีวิวว่าเอ๊ะมันน่าสนใจป่ะนะครับ ถ้ามันน่าสนใจก็เดี๋ยวมาทำกันนะฮะ ก็ในลักษณะเหมือนเดิมนะครับ EPCF นะครับ ลงทุนพร้อมก่อสร้างนะครับ นะ โอเค ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ